สวัสดีค่ะ เจเคโนตพามาชมบ้านพร้อมที่ดินอยู่ในเขตของชุมชนนะคะ บรรยากาศที่สงบร่มรื่นค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองลำปาง อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ บริเวณสวนหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ค่ะ อยู่ใกล้พระธาตุลำปางหลวง ที่ดินขนาด 2 ไร่ 2 งานกว่านะคะ แปลงนี้ พื้นที่กว้างๆนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนทำเป็นรีสอร์ทได้ด้วยนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองค่ะ ราคา 2,700,000 บาทนะคะ อยู่ที่ตำบลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางค่ะ อยู่ใกล้โกลบอลเฮาส์ลำปาง 11 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ ม.ธรรมศาสตร์ลำปาง 5 กิโลเมตรค่ะ ตัวบ้านนะคะ ขนาดกว้าง 10 เมตร ยาว 13 เมตร พื้นที่ใช้สอย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องโถงใหญ่ 2 ระเบียง และ 1 ครัวค่ะ สร้างอยู่บนพื้นที่ 2 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวานะคะ บนพื้นที่มีโกดังเก็บของขนาดใหญ่หนึ่งหลัง และมีต้นลำไยค่ะที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วหลายต้นเลยทีเดียวนะคะ มีโรงเรือนทำครัวหนึ่งหลังค่ะ มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เข้าไปชมพิกัดก่อนได้ค่ะทุกท่าน ประกอบการตัดสินใจนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน ตำบลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ราคา 2,700,000 บาท เจ้าของขายเอง สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมบ้านนะคะ ติดต่อโทรหาเจ้าของบ้านโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เจเคโนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ